สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีตุลผู้ที่เกิดราศีตุลก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 16 ตุลาคมนั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีตุลนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีตุลครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักหลังของเดือนเมษายน โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน ปีพุทธศักราช 2567 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีตุลในช่วงปักหลังของเดือนเมษายนนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี้คือไพ่ Wheel of Fortune ไพ่แห่งโชคลาภมรดกที่ดินและก็ความร่ำรวย ไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งโชคลาภเป็นไพ่ที่ให้คุณด้านดีด้านบวกกับผู้ที่หยิบได้นั่นเองนะครับ คนที่ได้ไพ่ใบนี้โดยส่วนมากก่อนหน้านั้น มักจะเจอปัญหาอะไรหนักๆในชีวิตมาค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับบางท่านนั้นอาจจะถึงขนาดที่ว่าตกงานว่างงาน หรือบางท่านนั้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับความรักอกหักถูกเทถูกทิ้ง มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ มีปัญหาชีวิตเยอะแยะมากมายนั่นเองนะครับเมื่อไพ่ Wheel of Fortune มาปรากฏก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีตุลนั้น หมายความว่าเมฆหมอกแห่งพายุฝนได้พัดผ่านไปแล้ว ท้องฟ้าเปิดคราวนี้แหละนะครับ โชคลาภนั้นจะพุ่งตรงมาที่ชาวราศีตุลนั่นเอง ตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภด้านการงาน โชคลาภด้านการเงิน หรือแม้กระทั่งโชคลาภที่จะได้อะไรมาแบบฟลุกๆไม่คาดไม่ฝัน หรือว่าจะมีโชคลาภในการถูกหวยถูกลอตเตอรี่ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้เนี่ยชีวิตของท่านนั้นจะเริ่มพลิกผันนั่นเองนะครับ จากร้ายกลายเป็นดี อีกอย่างหนึ่งนะครับ คนที่ได้ไพ่ใบนี้ ตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้ที่ได้ทาง ได้บ้าน ได้มรดกนะครับ รวมไปถึงเงินทองก้อนใหญ่นั่นเองนะฮะสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้จะดีมากๆสำหรับผู้ที่เกิดราศีตุลถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ หรือหลายๆท่านที่ต้องการอยากจะลงทุนในหุ้น ขอให้จับกลุ่มที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ไว้ จะถูกโฉลกผู้ที่เกิดราศีตุลเป็นอย่างยิ่งนั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีตุลท่านใด วางแผนที่จะซื้อบ้าน ตัวท่านเองนั้นจะได้บ้านจะได้รับการอนุมัติสินเชื่อต่างๆนะครับถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นต้องขอสินเชื่อ แม้ว่าในช่วงนี้นะครับสถาบันการเงินต่างๆนั้น ค่อนข้างปล่อยสินเชื่อยาก มีกฎมีระเบียบเข้มงวดนั่นเองนะครับ แต่ถ้าได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าชาวราศีตุลนั้นจะได้รับการอนุมัตินั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีตุลครับในช่วงปีใหม่ไทยของเรานั้นก็ได้ผ่านพ้นไปแล้ว จริงๆแล้วนะครับผมในช่วงปีใหม่ไทยเนี่ยก็เป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับที่ดวงชะตาของคนเรานั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะฮะดังนั้นช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่มีความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง ในการที่จะตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้รีบติดต่อมาทาง Line ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับด้วยประสบการณ์ในการเป็นหมอดูด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีของผมมากว่า 22 ปี จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้น ได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีสนใจติดต่อมาทาง Line ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ อีกไพ่ใบหนึ่งนะฮะชาวราศีตุลที่ดวงชะตาของท่านนั้นจะมีโชคลาภนี่คือไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั่นเองไพ่ใบนี้ก็คือไพ่แห่งโชคลาภด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับตั้งแต่สภาพจิตใจของท่านเลย หากว่าในช่วงที่ผ่านมาตัวท่านเองนี่นะครับมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านของอารมณ์ความรู้สึกเครียดวิตกกังวล ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้น ก็หมายความว่าพอเข้ามาสู่ในช่วงปักหลังของเดือนเมษายน ปีใหม่ไทยผ่านไป อะไรดีๆจะเกิดขึ้นจิตใจของท่านนั้นก็จะโล่งโปร่งสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าหากตัวท่านเองนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพร่างกาย พอเข้ามาสู่ในช่วงปักหลังของเดือนเมษายน สุขภาพร่างกายของท่านก็จะดีขึ้นนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภด้านการงาน ด้านการเงิน มีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวง หรือว่าได้อะไรมาแบบฟลุกๆอย่างไม่คาดฝันนั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีตุลจะได้มีโอกาสทำบุญ ตามความเชื่อตามศาสนาของท่าน บางทีบางท่านในช่วงของปีใหม่ไทย ไปไหว้พระไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บางท่านทำบุญใส่บาตรนะครับ บางท่านนั้นอาจจะได้ไปร่วมงานบุญผ้าป่าในลักษณะแบบนี้ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิริมงคลกับชีวิตของท่านนั่นเองนะครับ ดวงชะตาของท่านนั้นจะมีเทพเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุ้มภัยนั่นเอง แม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะมีไพ่ The Tower นะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 ไพ่ใบนี้เป็นไพ่เคราะห์ใหญ่ ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีตุลได้นั่นเอง แต่ว่าเมื่อตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดา ก็หมายความว่าพลานุภาพของไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั้น จะไปกดทับการแสดงผลของไพ่ที่ไม่ดีหรือว่าไพ่เคราะห์นั้น ให้แสดงผลได้น้อยลง นั่นก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้น จะมีเทพเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครอง แต่ว่าการเดินการเหินการเดินทางต่างๆ ของท่านนั้น ก็ต้องระมัดระวังกิจกรรมสุ่มเสี่ยงก็ไม่ควรทำถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นระมัดระวังตัว ประกอบกับมีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคอยปกปักรักษาสิ่งร้ายๆก็จะไม่เกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีตุลนั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 กันบ้างนี่คือไพ่6ถ้วยไพ่6ถ้วยก็หมายความว่าชาวราศีตุลมีโอกาสที่จะได้เจอเพื่อนเก่านั่นเองนะครับอาจจะเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยยังเด็กสมัยที่เรียนประถมมัธยมหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนที่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยนั่นเองนะครับหลังจากที่คนเรานั้นพอเรียนจบแล้วก็มีครอบครัวมีการงานทำไม่มีโอกาสได้เจอกันบ่อยๆนั่นเองนะครับแต่ว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้เจอกันซึ่งบางทีบางท่านนั้นเดินทางกลับบ้านเกิดถิ่นกำเนิดของตัวเองก็จะได้เจอเพื่อนเก่าๆหรือว่าทางสถาบันการศึกษาเก่านี่นะครับก็อาจจะมีการจัดงานคืนสู่เหย้าอย่างนี้เป็นต้นก็จะได้มีโอกาสได้เจอกันนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าธุรกิจการงานของผู้ที่เกิดราศีตุลอะไรที่เกี่ยวข้องกับเด็กๆนั้นจะดีจะมีความเจริญรุ่งโรจน์นั่นเองนะครับคนที่เป็นครูบาอาจารย์นะครับต้องเกี่ยวข้องกับเด็กๆต้องสอนเด็กอย่างนี้เป็นต้นก็ดีนะฮะหรือว่าบางท่านที่ทำโรงเรียนนะครับหรือว่าทำเนอร์เซอรี่ต่างๆนะฮะอะไรที่เกี่ยวข้องกับเด็กนั้นจะดีมากๆขายเสื้อผ้าเด็กนะครับกระเป๋ารองเท้าของใช้เด็กนะครับของเด็กเล่นรวมไปถึงนะครับผมพวกเสื้อผ้าพวก gift shop ต่างๆของวัยรุ่นก็ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 นี่คือไพ่ Page of Wands หรือว่าไพ่เด็กถือไม้เท้านั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ก็ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีตุลนั้นได้มีโอกาสเดินทางไกลบางทีบางท่านนั้นเดินทางไปเยี่ยมญาติพี่น้องไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่นะครับไปรดน้ำดำหัวไปขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ส่วนบางท่านนั้นอาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนเพราะว่ามีวันหยุดยาวหรือว่าบางท่านนั้นอาจจะเดินทางไกลมากกว่านั้นก็คือไปต่างประเทศในลักษณะแบบนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ Page of Wands ไพ่ Page of Wands นี่นะครับมันหมายถึงว่าตัวท่านเองนั้นจะได้ห่างไกลจากบ้านเกิดถิ่นกำเนิดของตัวเองในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าชาวราศีตุลเนี่ยจะมีไฟในการทำงานหลังจากที่ผ่านมาตัวท่านเองนั้นอาจจะล้าอาจจะเหนื่อยนะครับหรือไม่บางทีบางท่านนั้นไฟมันดับไปในลักษณะแบบนี้แต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของปักหลังเดือนเมษายนบางทีบางท่านนี่นะครับได้ไปสนุกสนานรื่นเริงได้ไปชาร์จแบตไปพักผ่อนมาก็เลยเกิดมีไฟมีพลังพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะลุยกับการงานแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่3นะครับผมนี่คือไพ่ The Magician ไพ่ The Magician ถ้าเป็นเรื่องการงานก็หมายความว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีตุลนั้นอาจจะได้รับมอบหมายเรื่องการงานให้ไปดูแลงานด้านอื่นนะครับหรือว่าไปเริ่มโปรเจกต์ใหม่ไปเริ่มงานใหม่ๆอะไรในลักษณะแบบนี้ก็ได้บางทีบางท่านนี่นะครับผมอาจจะได้ไปทำงานอย่างที่ใหม่นะครับไปสมัครงานใหม่ก็จะได้เริ่มงานใหม่อย่างนี้เป็นต้นแต่ว่างานใหม่ของท่านนั้นตัวท่านเองอาจจะไม่มีประสบการณ์มาก่อนหรือว่าไม่ได้เรียนไม่ได้จบมาทางด้านนี้แต่เชื่อเถอะนะครับผู้ที่เกิดราศีตุลนั้นเป็นคนที่เรียนรู้อะไรต่างๆได้ค่อนข้างเร็วเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดนั่นเองนะครับไพ่ The Magician นี่นะครับตัวท่านเองนั้นถ้าหากว่าดูรูปตามหน้าไพ่บนศีรษะของผู้ชายคนนี้มีเครื่องหมายเลข8แนวนอนนี่คือเครื่องหมาย Infinity ก็หมายความว่าเป็นคนที่มีเซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นนั่นเองนะครับ มือด้านขวาถือคทาปลายด้านหนึ่งของคทาชี้ขึ้นไปบนฟ้า อีกปลายด้านหนึ่งของคทาชี้ลงมาบนดิน นั่นก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีตุลนั้นจะเป็นตัวกลางระหว่างเบื้องบน ลงมาสู่โลกมนุษย์ของเรานั่นเองนะครับ ตัวท่านเองนั้นจะฝันแม่น ถ้าจะเกิดเหตุอะไรกับตัวท่าน ไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือว่าไม่ดีก็ตามแต่ บางทีบางท่านนั้นจะรู้ก่อนล่วงหน้าด้วยการฝันนั่นเองนะครับ หรือไม่อยู่ๆมันก็จะเกิดอะไรขึ้นในจิตในใจของท่าน แล้วมันจะเป็นจริงในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ The Magician นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้นี่นะฮะข้อเสียก็คือว่าผู้ที่เกิดราศีตุลนั้นอาจจะมีเรื่องให้คิดให้เครียดค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับผมขอให้ตัวท่านเองนั้นพยายามปล่อยวางนั่นเองนะฮะแล้วท่านจะมีความสุขมากขึ้น อดีตมันผ่านไปแล้วเราแก้ไขไม่ได้ อนาคตยังมาไม่ถึงอย่าไปพะวงมากนัก ให้อยู่กับปัจจุบันแล้วทำวันนี้ให้ดีที่สุดนั่นเองนะครับถ้าเป็นเรื่องการงานนั้นตัวท่านเองมีไพ่ King of Cup หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือถ้วยก็หมายความว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ในที่นี้ก็อาจจะเป็นพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ของท่าน รวมไปถึงนะครับหัวหน้างานผู้บังคับบัญชา คนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีกว่าท่าน คอยช่วยเหลือคอย support ตัวท่านอยู่นั่นเองนะครับฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีตุลนี่นะฮะจึงหมายความว่าการงานอะไรต่างๆของท่านนั้น ไม่น่าจะเป็นห่วงนะครับเพราะว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเป็น back ให้คอยส่งเสริมสนับสนุน คอยเป็นที่ปรึกษาให้นั่นเองนะครับจริงๆแล้วผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนี้เป็นคนที่มีจิตใจดีอบอ้อมอารี ที่เขาช่วยเหลือตัวท่านเองนั้น หรือว่าให้คำปรึกษาต่างๆกับท่าน ก็ไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆนั่นเองนะครับผู้ใหญ่ท่านนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ เช่นคนไทยเชื้อสายจีน หรือว่าอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาไปเลย ก็ได้อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ส่วนสิ่งที่ผู้ที่เกิดราศีตุลต้องระมัดระวังนอกจากไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยแล้ว ก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายก็คือไพ่บทสรุป นี่คือไพ่สามดาบ ก็คือความใจร้อนวู่วามของท่านนั่นเองนะครับ ตัวท่านเองนั้นต้องนิ่งให้พอ แล้วก็พยายามที่จะต้องระงับอารมณ์จิตใจของท่านให้ดี เพราะว่าในช่วงปักหลังของเดือนเมษายนนั้น บางทีนี่นะครับมันอาจจะมีสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่ง ที่ทำให้ตัวท่านเองนั้นค่อนข้างที่จะใจร้อนวู่วามนั่นเองนะครับผมขอให้ใจเย็นๆถ้าหากว่าคนเรานี่นะฮะจิตใจร้อนร้อนไปตามอากาศด้วยในช่วงนี้อากาศมันร้อนด้วยนี่นะครับผมตัวท่านเองนั้นอาจจะตัดสินใจทำอะไรโดยผิดพลาด แล้วก็ปัญหาต่างๆ มันจะตามมาค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังจะต้องเผื่อใจเอาไว้บ้าง บางสิ่งบางอย่างที่ท่านได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ มันอาจจะไม่เป็นดั่งที่ตัวท่านเองนั้นได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เริ่มต้นใหม่ก็ได้ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีตุลกันบ้างว่า ดวงการเงินของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง จริงๆแล้วดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีตุลในช่วงปักหลังของเดือนเมษายนนั้นไม่มีไพ่เหรียญแม้แต่ใบเดียวไพ่เหรียญก็คือไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการเงินนั่นเองแต่ว่าไม่ต้องตกใจเพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ Wheel of Fortune ไพ่แห่งโชคลาภมรดกที่ดินและก็ความร่ำรวยมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภนั่นเองนะครับดวงชะตาของท่านตามที่ผมบอกไปว่าไพ่ Wheel of Fortune ตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้ที่ได้ทางได้บ้านได้มรดกได้เงินสดก้อนใหญ่นะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้มาในลักษณะแบบนี้ก็ได้แล้วก็มีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาจะมีโชคมีลาภเทพเทวดาจะให้โชคให้ลาภกับตัวท่านนั่นเองมีโอกาสที่ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝันนั่นเองนะครับจริงๆแล้วไพ่ Wheel of Fortune แล้วก็ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั้นเป็นไพ่ที่ให้คุณให้โชคดีมากๆนั่นเองนะครับก็หมายความว่าผลบุญต่างๆที่ชาวราศีตุลได้สร้างกันมาตัวท่านเองนั้นจะได้รับผลตอบแทนในช่วงปักหลังของเดือนเมษายนนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้หมายความว่าวิบากกรรมต่างๆของท่านนั้นจะลดน้อยถอยลงปัญหาอุปสรรคต่างๆนั้นก็จะลดน้อยถอยลงต่อไปนี้สิ่งดีๆนะครับผมโชคลาภต่างๆจะเกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีตุลอย่างแน่นอนตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภครั้งใหญ่นั่นเองนะครับชาวราศีตุลครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีตุลกันบ้างนะครับผู้ที่เกิดราศีตุลตัวท่านเองมีไพ่ใบนี้นี่คือไพ่สามดาบที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าความรักของท่านนั้นมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาคล้ายๆกับไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาบางทีบางท่านนั้นอาจจะเลิกรากันไปทะเลาะเบาะแว้งแล้วเกิดปัญหาเลิกรากันไปหรือว่าเกิดปัญหาจากไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The Lover ไพ่รักสามเศร้านั่นเองคนรักคู่รักของท่านอาจจะนอกใจปันใจจับได้แล้วเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเลิกรากันหรือว่าตัวท่านเองนั้นถูกเทถูกทิ้งถูกบอกเลิกไปในลักษณะแบบนี้ก็ได้เจ็บปวดนั่นเองนะฮะเพียงแต่ว่าผู้ที่เกิดราศีตุลครับตัวท่านเองนั้นมีไพ่ใบนี้นี่คือไพ่สองถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่5ไพ่สองถ้วยก็หมายความว่าแม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะต้องมีปัญหากับคนรักคู่รักนะฮะบางทีบางท่านถึงขนาดที่ว่าเลิกรากันไปแต่มีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่เจอคนที่ใช่มากกว่านั่นเองนะครับผมไพ่สองถ้วยนี่ก็หมายความว่าจะได้เจอคนจริงใจจะได้เจอคนที่เคยทำบุญร่วมกันตักบาตรร่วมขันกันมาก่อนนั่นเองนะครับมีโอกาสที่จะเริ่มต้นความรักใหม่แต่บางท่านนั้นนะครับมีไพ่ใบนี้ก็คือไพ่หกถ้วยไพ่หกถ้วยมันยังตีความหมายได้ว่าบางท่านนั้นอาจจะเลิกรากันไปก่อนหน้านี้มีโอกาสที่จะหวนคืนกลับมาคุยกันใหม่มาคบกันใหม่อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับส่วนคุณผู้ชายชาวราศีตุลนะฮะถ้าหากว่าเป็นไพ่หกถ้วย ความรักครั้งใหม่ของท่านนั้น คนรักของท่านอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่ามากๆ ต่างกับตัวท่านค่อนข้างเยอะนะครับผม 5 ปี 7 ปี 10 ปี บางทีต่างกันเป็นรอบในลักษณะแบบนี้นะครับไพ่ใบนี้คุณผู้ชายชาวราศีตุลเขาบอกว่าดวงได้แฟนเด็ก ดวงกินเด็กนั่นเองนะครับ แต่ว่าคุณผู้หญิงชาวราศีตุลตัวท่านเองนั้นได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะได้คนรักคู่รัก หรือว่าได้เจอคนรักคู่รักที่อายุมากกว่าอายุแตกต่างกัน 5 ปี 7 ปี 10 ปี หรือว่ามากกว่านั้นก็ได้นั่นเอง คล้ายๆกับไพ่ King of Cup นะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 4 คุณผู้หญิงชาวราศีตุลมีโอกาสที่จะได้เจอคนรักคู่รักที่เป็นผู้ใหญ่กว่านะครับอาจจะเป็นคนที่ผ่านการมีคู่มีครอบครัวมาแล้วเป็นพ่อม่ายในลักษณะแบบนี้ แต่ว่าเป็นคนที่มีจิตใจดีอาจจะเป็นชาวต่างชาติ ตั้งแต่คนไทยเชื้อสายจีน ไปจนถึงชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาเลยก็ได้ แต่ว่าเป็นคนที่มีจิตใจดี ช่วยเหลือ support ด้านการเงินการทองความเป็นอยู่ของท่านได้ดีนั่นเองนะครับไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาก็เช่นเดียวกันนะฮะไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้เจอคนรักพบรักนะครับผมมีโอกาสที่จะได้ครองคู่กัน ส่วนบางท่านนี่นะครับผมอาจจะได้ไปอยู่ต่างประเทศนะฮะไปอยู่ในประเทศที่มีสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าเราผู้คนเจริญพัฒนามากกว่าเรา แบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่ Page of Wands หรือว่าไพ่เด็กถือไม้เท้าก็หมายความว่าคนรักคู่รักของท่านนั้น อาจจะเป็นคนแดนไกล คือไม่ได้อยู่ในจังหวัดเดียวกัน บางทีบางท่านนี่นะครับอาจจะได้คู่ได้คนรัก สมมติว่าเป็นคนเหนืออาจจะได้แฟนเป็นคนใต้เป็นคนอีสาน หรือไม่นะครับอาจจะได้คู่ได้แฟนเป็นชาวต่างชาติ แล้วก็เมื่อแต่งงานแล้วอาจจะมีการโยกย้ายถิ่นฐานนะครับไปอยู่ต่างประเทศเลย แบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีตุลในช่วงปักหลังของเดือนเมษายน โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน ปีพุทธศักราช 2567 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีตุลทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำมาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ